ตอนนี้อยู่กับ Honda Scoopy i 100 XX Blackbird ล้อเล่นล้อเล่น Scoopy 110 นะฮะ ถึง CC จริงๆมันแค่ 108 ก็เถอะ ตอนนี้อยู่นครศรีธรรมราชเดี๋ยวกำลังเดินทางไปสงขลาด้วยสกูปปี้ คือผมเพิ่งมาเปลี่ยนเป็น ninja ก่อนสงกรานต์เนอะแล้วสงกรานต์กลับมาบ้าน และอันนี้คือ หมดช่วงสงกรานต์ไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปสงขลากัน อย่างที่บอกไปในโพสต์ในชุมชนนะใน YouTube ไมค์มันมีปัญหานะครับพอความเร็วประมาณ90เสียงไมค์มันเหมือน โดนอะไรมาตีไมค์เหมือนลมมันมาเคาะไมค์ดังป๊อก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 อะไรเงี้ยผมเลย ไม่ปล่อยคลิปที่ทำไปนะแบบ ยังหาวิธีแก้ไออาการนี้ไม่ได้ก็เลย ยังไม่ปล่อยคลิปที่ทำไป เพราะมันเสียงไมค์มันแย่ฟังแล้วแบบรู้สึกขัดหูตัวเอง ไม่ต้องพูดถึงคนดูนะว่าจะแบบรำคาญขนาดไหนที่เสียงไมค์มันแบบ ไม่สมบูรณ์ผมก็เลย ไม่ปล่อยคลิปไป แล้วก็หาวิธีแก้อยู่ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็ยังไม่หายนะตอนนี้ ในคลิปนี้ที่ถ่ายอยู่ก็น่าจะเป็นอยู่นะแต่ว่าพอเป็นสกูปปี้เนี่ยเสียงไมค์มันจะไม่ดังมากเพราะว่าความเร็วมันไม่ถึง90ถึง80 90อะไรเงี้ยมันก็มีเสียงบ้างเล็กน้อยแต่พอเป็น ninja เสียงไมค์มันแย่กว่านี้เยอะเลย อันนี้เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมใน1เดือนที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงคลิปอะไรเลย เพราะมีปัญหาเกี่ยวกับอันนี้แหละไมโครโฟน ก็ไหนๆก็ไปสงขลาแล้วผมก็อยากรู้อะไรนิดหน่อยว่าสกูปปี้ยืนพื้น80เนี่ยยาวเลยนะความเร็ว80กินน้ำมันกี่กิโลลิตร ถ้า ninja ยืนพื้น120ไม่เกิน130มันจะกินน้ำมันอุ้ย ฟู้ดแพนด้าเพียบ มันจะกินน้ำมันอยู่ประมาณ26กิโลลิตร ถ้าเป็น ninja นะ แต่ได้ความเร็ว120ปลายๆอ่ะเกือบ130 26กิโลลิตรแล้วถ้าเป็นสกูปปี้ยืนพื้น80มันจะกินกี่กิโลลิตรเดี๋ยวผมจะมาคำนวณกันโดย ใช้แอป มันจะมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะฮะ ของ iOS น่าจะเคยใช้กันแหละแอปเติมน้ำมันอะ Fuel Up เราจะลองใช้แอปตัวนั้นดูแล้วก็ลองจับดูว่า มันจะกินเท่าไหร่ผมก็อยากรู้ก่อนหน้านี้ผมเคยจับในเมืองสงขลาไปแล้วนะสำหรับสกูปปี้เนี่ย ใช้งานในเมืองความเร็ว 60-70 เปิดคันเร่งแบบไม่กระแทกนะ ได้ไป58กิโลลิตรเลยโคตรเยอะ เดี๋ยววันนี้ลองดูว่ายืนพื้น180เฮียอะไรล่ะ <laughs> สกูปปี้วิ่ง180ได้กูนี่กราบรถเลย ยืนพื้น100 100อีกแล้วยืนพื้น80จะกินน้ำมันเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันพร้อมๆกันในคลิปนี้ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันรู้พร้อมทุกคนในคลิปนี้แต่อาจจะรู้ก่อนนะเพราะตัดต่อก่อนหยอกๆไป เดินทางจากในเมือง ค่อยไปเติมน้ำมันตรงหัวถนนนะซึ่งเป็นเริ่มแบบนอกเมืองละ โอเค let's go โอเค มาลองใช้แอปกัน อุ๊ย น้อง แอปที่ใช้นะครับเป็น ไหนวะ นี่ Fill up Fill up ก็เพิ่มการบันทึกเติมน้ำมันนะฮะ ครั้งที่แล้วไมล์รถ เราจะเริ่มไมล์รถเป็น ครั้ง ที่แล้วไม่ต้องใส่ดีกว่า ใส่ครั้งนี้แล้วกัน เป็น29528ระยะทางไม่รู้ปริมาณที่เติมไม่รู้ 95 E10 ราคาน้ำมันวันนี้ 37.70 ของปตท.นะ แก๊ส95 เต็มถังเมื่อกี้ 90 บาทนะฮะ โอเค 17 เมษายน 56นี่ 17 เมษายนผมเมื่อกี้ผมเติมได้ 2.39 ลิตร 37.7 บาทต่อลิตรนะฮะ เดี๋ยวระยะทางกำลังจะจับกันนะ เนี่ย เดี๋ยวเวลาไป สงขลาเนี่ย เดี๋ยวไปลองจับว่าเท่าไหร่ ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเติมครั้งต่อไปเราก็ใส่ค่าไปเรื่อยๆ จนถึงสงขลาแล้วเดี๋ยวเติมเต็มถังอีกครั้งนะฮะว่ามัน เท่าไหร่มันก็เฉลี่ยออกมาให้เลยแบบนี้เป๊ะกว่า เอเวอเรสที่รถมันแจ้งอีกนะ เดี๋ยวไปเติมลมก่อน ลมไม่มีละ
If I open up my eyes, I can see the sky. I can see the sky. See the sky. See the sky. Watch
ตอนนี้อยู่แยกระโนดแล้วนะ เข้าสู่สงขลา มาสักพักใหญ่ๆแล้ว เดี๋ยว ว่าจะเติมน้ำมันก่อน ตอนนี้น้ำมันเหลือครึ่งถังนะครับ น้ำมันเหลือครึ่งถัง เดี๋ยวไปเติมปั๊มปตท.ระโนดข้างหน้าอีกประมาณกี่กิโลวะ ไม่ถึง5กิโลมั้ง เมื่อยมือมันไม่มี cruise control เนี่ย <laughs> ไม่ได้เอาไอ้ตัว cruise control มาใส่ เมื่อยมือหน่อยตรงที่มันแบบ ยิ่งบิดหมดปลอก คันเร่งก็จะฝืดคือคันเร่งจะแข็งขึ้นเรื่อยๆนะ อันนี้มัน80ก็เกือบหมดปลอกแล้วไงมันก็เลยรู้สึกแบบล้าๆมือหน่อย ถ้าเทียบกับ ninja นะ ninja บิดแบบ ไม่ถึงครึ่งคันเร่งอะเวลาขับยืนพื้น120ปลายๆอันนี้มันเค้นจนจะหมดปลอกแล้วไง แล้วก็แช่ยาวเป็นน่าจะชั่วโมงกว่าแล้วมั้งผมขับมาจากนครศรีธรรมราชมาระโนดตรงนี้ อากาศไม่ค่อยร้อนวันนี้ร้อนไหมวะมันไม่ค่อยร้อนแต่มันอบอ้าวนะเมฆเยอะ ดูพระอาทิตย์สิ เมฆเยอะฝุ่นเยอะ เดี๋ยวไปเติมน้ำมันกันก่อนแล้วดูว่า จากนู่นมานี่ เฉลี่ยเท่าไหร่แต่ยังไม่จบนะเดี๋ยวไปจบที่ สงขลายังเพราะมันยังไม่ถึงสงขลาไงตอนนี้ ไม่ถึงไอ้แบบตัวเมืองอะนะ เมื่อกี้เติมไปอีก70 บาทเดี๋ยวมาคำนวณกันว่า น้ำมันปั๊มนี้เท่าไหร่วะลิตรหนึ่ง 37.6 66 ด้วยนะ Fill up เติมน้ำมัน ครั้งที่แล้ว295 28อันนี้296 24วิ่งมากี่กิโลวะ100 โลประมาณ100 โล ครั้งนี้296 24 96 กิโลเมตรที่วิ่งมา E10 95ราคาต่อลิตร 37.66 เติมไป70 บาทนะครับ เสร็จสิ้น ไหนดูดิ ตอนนี้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่320 บาท252เดี๋ยวดิมันรวมมาของเก่าเหรอ แก้ไขได้ไหมผมเอาของเก่าออกก่อนแป๊บนึงนะ ลบ ลบ ค่าน้ำมันทั้งหมดตั้งแต่มาบ้านจนถึงเนี่ย160 บาท เติมน้ำมันไปทั้งหมด 4.25 ลิตรระยะทาง 96 กิโลเมตร สิ้นเปลือง 51.61 กิโลเมตรต่อลิตรตก 0.73 บาทต่อกิโลเมตร ยังไม่จบ เพราะยังไม่ถึง สงขลา เดี๋ยวเราไปกันต่อ อีกประมาณ50 กิโลน่าจะถึง คือบอกก่อนว่าผมไม่ได้เข้าไปในเมืองสงขลานะไปเดี๋ยวไปหาดใหญ่ เพราะงั้นน่าจะไปเติมน้ำมันอีกครั้งก็ช่วงลพบุรีราเมศสายใหม่นะ ตรงนั้นประมาณ เลย5 แยกไปอ่ะ เยื้องๆไทยวัสดุหน่อย ไปต่อดีกว่า ยังไม่จบนะทริปนี้ เมื่อยตูดจัง อยากได้150สักคันจังเลยแบบ160ก็ได้ ADV 160กับ NMAX 155แม่งย้อนสอน ไปกันต่อไปเดินทาง ตอนนี้อยู่สะพาน ติณสูลานนท์สะพานยาวกำลังเข้าหน้าอะไรล่ะมุ่งหน้าเข้าเกาะยอนะครับ ฝุ่นโคตรเยอะเลย จริงๆฝุ่นมันเยอะแบบนี้ตั้งแต่ผมไปภูเก็ตมาแล้วแหละประมาณวันที่เท่าไหร่วะ13 14นะ ตอนนี้ก็ยังเยอะอยู่ แล้วแบบ วิวมันไม่เปิดอ่ะมันก็เปิดแต่แบบมันไม่สวยอ่ะ สภาพอากาศไม่เคลียร์นะไม่สวยเลย ไม่งั้น วิวน่าจะดีนะ ฝุ่นเยอะจัง โคตรเยอะเลย ไม่ใช่หมอกหรอกหมอกบ้าเลยล่ะแบบ5 วันแล้วอะ ฝุ่นชัวร์ๆ เรายังคงยืนพื้น80กันเหมือนเดิมนะฮะ เป็นหลุมเยอะจังเป็นคลื่นไอเลนซ้ายสุดเนี่ยเป็นคลื่นเลยถนน แมวแซงเวฟ เดี๋ยวเราจะเล่นโค้งเกาะยอกันเล็กน้อย เพราะที่นี่คือเกาะยอสปีดเวย์อินเตอร์เนชั่นแนล <laughs> อะไรวะเนี่ย ทุกคนเห็น NMAX ข้างหน้านั้นไหม หูยมันก็เท่เหมือนกันนะ สาเหตุที่ทำไมถึงอยากได้ NMAX แล้วไม่อยากได้ PCX ใช่ไหม เพราะไม่ชอบ PCX <laughs> คือรู้สึกว่า Yamaha มันให้มาคุ้มกว่าในราคาที่มัน เหมือนจะถูกกว่าหรือพอๆกันกับ PCX นี่แหละ มันให้ ABS มาทั้งหน้าและหลัง แต่ PCX แม่งให้มาแต่หน้า ADV 160 ก็ให้มาแค่ข้างหน้าแซงก่อนแล้วกัน เลยรู้สึกแบบ ถ้าไม่เป็น ADV 160 ก็เป็น NMAX 155 ไปเลยอะไรอย่างนี้ อยากได้นะแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่าแต่อยากได้ <laughs> เอาไว้ขับเที่ยวแบบ ใกล้ๆชิวๆยืนพื้น100 110อะไรประมาณเนี้ย จะได้ไม่เหนื่อยมากแบบสกูปปี้ มันสกูปปี้เนี่ยมันยืนพื้นได้80 top speed ที่ผมทำได้ประมาณ100แล้วก็กล่องมันก็ตัด คันนี้ถึงนะ100เดี๋ยวลองให้ดูก็ได้ ไม่ต้องเค้นไม่ต้องรอลมไหลไม่ต้องอะไรเลยครับไม่ต้องหมอบด้วยนะถึง100ตอนนี้90ไม่ต้องหมอบเลยมันก็ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยพอจะถึง100มันจะแบบบางครั้งมันก็ร้อยบ้างไม่ร้อยบ้างแต่จะรู้สึกเลยว่าเหมือน มีอะไรมาแบบ feeling เหมือนกล่องตัดประมาณนั้น วันนี้มันไม่ถึง100ฮะ มันเหมือนกล่องมาตัดอยู่อะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนสกูปปี้ผมบิดได้เท่าไหร่ว่า90หมอบแล้วก็90แต่อันนี้ที่ได้ประมาณ100เพราะว่าได้น้ำมันเครื่องดีแล้วก็ เราดูแลมันดีหน่อย น้ำมันเครื่องใช้ของดีกว่า เมื่อก่อนเนี่ย ตอนที่ยังไม่เอามาสงขลาใช้แค่ในเมืองนคร ผมใส่แบบ น้ำมันเครื่องกระป๋องละ100ของเวฟอะเกรดธรรมดาโง่ๆเลย แล้วมันก็จะวิ่งเครื่องสั่นตื้อๆอื้อๆวิ่งไม่ค่อยออก แต่พอมาใส่สังเคราะห์แท้แล้วลื่นแบบ บิดได้จนกล่องตัด ดีเข้าไปอีกนะถ้าได้น้ำมันเชื้อเพลิงที่ดี อย่างเช่นปั๊มหอยปั๊มดาว อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะลื่นขึ้นไปอีก เดี๋ยวไปเติมปั๊มฟ้าด้านหน้ากัน ดูว่า น้ำมันเท่าไหร่กี่บาทกี่ลิตรแล้วก็ค่าเฉลี่ย ที่ยืนพื้น80จากนครมาสงขลา กี่ เท่าไหร่วะกี่กิโลเมตรต่อลิตร ถึงปั๊มปตท.ที่เราจะสรุปน้ำมันกันแล้ว ดูสิ95ลิตรละเท่าไหร่ 37.62 ก็ประมาณ 37.6 อะนะ มาดูกันว่าเติมกี่บาท95เต็มถังครับ ถังสุดท้ายเติมไป80 บาท เดี๋ยวไปจิ้มเลข 37.62 หรอวะ เดี๋ยวนะ ประมาณ 37.6 37.62 ใช่ไหม มาสรุปค่าเฉลี่ยรวมทั้งหมดกัน สำหรับสกูปปี้ ยืนพื้น110เฮ้ย110พี่อะไรล่ะสกูปปี้110 cc ยืนพื้น80ตัวนี้เป็น Gen 2นะครับสกูปปี้ Gen 2นะยังเป็นตัวไฟเลี้ยวบังลม เลขไมล์ครั้งนี้29708ปริมาณที่เติมเดี๋ยวราคา 37.66 80 บาท เสร็จสิ้น ทั้งหมดเติมค่าน้ำมันไป240 บาทนะ น้ำมันที่เติมไปทั้งหมด 6.37 ลิตรระยะทางรวม180 กิโลเมตร สิ้นเปลือง 45.23 กิโลลิตร ตกกิโลละ 0.8 0.83 บาท เพิ่งมาบิดเอาช่วงสงขลาด้วยเมื่อกี้ จากของเดิมมัน51 52ตอนนี้ตกไป45โลลิตรก็ประหยัดอยู่ดีแต่ว่าค่าน้ำมัน240เนี่ย ผม เอา ninja มาดีกว่า <laughs> ค่าน้ำมัน240คือ ninja 650น่ะมันเติมน้ำมันประมาณ300แต่มันยังเหลือนิดนึง ก็ตีไปว่าใช้น้ำมันประมาณ250 บาทได้มั้ง ninja 650นะ เทียบกับเวลาที่ต้องใช้แล้วเนี่ยไวกว่าด้วย อันนี้ใช้เวลานานกว่าประมาณชั่วโมงนึงเลยอะ แถมเหนื่อยกว่าด้วย แต่ที่เอาสกูปปี้มาเพราะว่าในเมืองมันขับสบายนะ ไม่ต้องคิดเผื่อว่าต้องมีที่จอด ต้องคิดที่จอดเผื่อไว้ว่าจะจอดตรงไหนถ้าเป็น ninja แต่สกูปปี้คือไปไหนก็ได้ที่จอดมีเสมอ เมื่อเธอต้องการ ไม่ต้องคิดเยอะ มันสะดวกอะรถคันเล็ก เพราะงั้นผมเลยบอกว่ามันควรจะมีรถ ออโต้นี่แหละคลาส150 160อีกคันหนึ่งที่อยากได้นะมาแทนคันนี้เพราะว่าคันนี้มัน เป็นรถที่บ้านอะ ผมเอามาใช้ที่นี่แล้วที่บ้านเขาก็ไม่มีคันเล็กใช้ไงเผื่อจะไปไหนหน้าหมู่บ้านอะไรเงี้ยใกล้ๆมันให้เอารถยนต์ไปก็ไม่สะดวก แต่จอด ninja เอาไว้พ่อก็เอาไปขับอยู่เหมือนกันนะ พ่อเอาไปซื้อของหน้าหมู่บ้านแล้วก็เอาไป ขูดกับรั้วบ้านมาแล้วด้วยเป็นรอยเลยเป็นรอยเลย โอเคจบทริปแค่นี้ก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับไม่รู้ว่า เสียงไมค์แก้หายหรือยังวะเนี่ยคลิปนี้ โอเค บ๊ายบาย